พบกันต่อในรายการ RRL TV ครับ พ่อแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ จงตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาหาความรู้เป็นคู่มือ เพื่อยึดถือเอาไว้ใช้เลี้ยงกาย พ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่า จะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไปนั้นอย่าหมาย ใช้วิชาช่วยตนไปจนตาย ลูกสบาย แม่กับพ่อก็ชื่นใจ พระราชดำรัสเสด็จพ่อรอห้า ติดข้างฝาไว้บนหัวนอนลูก ปลูกจิตสำนึกได้ดีนักแล RRL TV ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมในค่ำคืนนี้ครับ หลังจากห่างหายไปนาน วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับเหตุการณ์การสังหารล้างเผ่าพันธุ์ ครั้งประวัติศาสตร์ ที่สูญมากกว่า สามล้านชีวิต ที่คุณอาจไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน มนุษย์เรานั้นเกิดมาเพราะผลกรรมเก่าที่ก่อไว้แต่อดีตชาติ เกิดแก่เจ็บตาย จึงเป็นเรื่องปกติกรรม ซึ่งไม่มีใครคาดรู้ได้ว่าจะประสบพบเจอเหตุการณ์ในชีวิตใดๆบ้าง อาจเป็นเพราะต้องเกิดมาใช้กรรมที่ได้ก่อไว้ในอดีต หรือเคยไปเบียดเบียนใครไว้แต่ปางก่อน ชาตินี้เขาก็คงมาเอาคืนเรา ในช่วงเวลาเพียง สามปีแปดเดือนกับอีก ยี่สิบสอง วัน ที่แผ่นดินเขมรถูกปกครองด้วยกองกำลังเขมรแดง ภายใต้การควบคุมของนายพล พจน์ ผู้นำเบ็ดเสร็จแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นั่นเอง นับแต่นั้นได้กลายเป็นวันสิ้นอิสรภาพของคนเขมร หากนับถอยหลังไปก่อนหน้านั้น ช่วงปี สองพันห้าร้อยแปด ผลของสงครามเย็นที่ยังครอบคลุมเอเชีย ทำให้สภาพเศรษฐกิจทั่วเอเชีย รวมไปถึงเมืองเขมร ตกต่ำสุดขีด ข้าราชการคอร์รัปชันเหมือนบางประเทศที่เป็นตอนนี้ ประชาชนอดอยากแร้นแค้น ไม่มีจะกิน บางก็ต้องดับชีพร้องความเป็นธรรม จากพวกที่เห็นแก่ตัวเพียงกลุ่มกลุ่มหนึ่งเหมือนบางยุค ในประเทศไทยก็เคยเกิดเช่นกัน ซึ่งเหตุการณ์เหล่านั้น เป็นผลมาจากสงครามกลางเมือง ที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายทางการเมือง ชนชั้นปัญญาชน และนักศึกษา ก่อเดินขบวนต่อต้านรัฐบาล และได้เกิดการปราบปรามโดยใช้อาวุธ ซึ่งนักศึกษาและผู้คนที่ต่อต้านเหล่านั้น ถูกเรียกว่า คนฝ่ายซ้าย และโดนโจมตีอย่างหนัก จึงต้องเริ่มหนีเข้าป่า หันไปพึ่งพาและร่วมสนับสนุนกับกลุ่มคอมมิวนิสต์กัมพูชา จนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม นายพลลอนนอน ที่ได้รับการสนับสนุนจากอเมริกา ได้เข้ามาทำการยึดอำนาจจากสมเด็จนโรดมสีหนุ ทำให้เจ้านโรดม ต้องระเหตุหนีไปอยู่ที่ประเทศจีน หลังจากนั้น ก็ได้ประกาศให้การสนับสนุนเขมรแดงออกอากาศทางวิทยุ และปลุกระดมประชาชน ที่สนับสนุนพระองค์ให้เข้าร่วมกับเขมรแดง เพื่อหวังว่า พระองค์จะได้กลับไปปกครองเขมรอีกครั้ง แต่กว่าจะรู้ว่า ได้ตัดสินพระทัยผิดครั้งยิ่งใหญ่ ก็ไม่สามารถกอบกู้สถานการณ์ต่างๆกลับคืนได้ หลังจากเขมรแดง ฝ่าเข้าไปเมืองพนมเปญได้ และยึดอำนาจคืน ทุกอย่าง ที่ดูเหมือนจะดีขึ้น แต่กลับไม่เป็นตามที่เจ้านโรดมต้องการนัก เพราะการปลุกระดมที่ต้องการก็คือยึดอำนาจกลับคืน และให้เขมรเจริญรุ่งเรือง แต่ได้กลายเป็นว่า ผู้คนที่ปลุกระดมให้เข้ามายึดอำนาจนั้น ได้กลายเป็นนักสังหาร ที่หยิบยื่นความตาย ให้กับทุกชีวิตที่เห็นต่างและไม่ได้คิดที่จะคืนอำนาจ ให้กับเจ้านโรดมตามที่ต้องการ เมื่อยึดอำนาจได้แล้ว ได้กลายเป็นว่าเขมรแดงกลุ่มนั้นได้ยึดความเป็นใหญ่แต่เพียงผู้เดียว จากความคิดของผู้นำเพียงคนเดียวและผู้ที่เห็นต่าง และถูกสงสัยว่าจะเป็นภัยต่อผู้นำ จะถูกจับกุมในทันทีภาพแห่งการยึดอำนาจได้คืนความดีใจ ขนาดเปิดประตูเมืองต้อนรับทหารเขมรแดงเข้าเมืองจึงไม่เป็นภาพที่ดีนักแต่กลายเป็นเสียงแห่งการแสดงอำนาจใหม่ ชีวิตใหม่ ที่กำลังจะได้คืน กลับตกอยู่ในความน่ากลัวถึงสุดขีด นายพลใหญ่ เมื่อยึดอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ทุกอย่างก็อยู่ภายใต้การควบคุมทั้งหมด เพียงปลายนิ้วของเขาเพียงคนเดียว ในช่วงเวลานั้นนับว่า เป็นช่วงที่บ้านเมืองตกอยู่ในความรุนแรงสุดขั้ว โหดร้ายและน่ากลัว อิสรภาพ ถูกจองจำหมดสิ้นทั้งเมือง พลพตจัดวางระบบประเทศใหม่หมด ภายใต้ลัทธิคอมมิวนิสต์แบบซ้ายสุด ไม่พึ่งพาเศรษฐกิจจากนอกประเทศ ยกเลิกระบบการเงินการธนาคาร ปิดโรงพยาบาล ปิดโรงเรียน ปิดโรงงาน ยกเลิกสถานีตำรวจ ยกเลิกทุกอย่างที่เป็นรูปแบบตะวันตก ทรัพย์สินเอกชน ตกเป็นของรัฐ นายทุนต้องถูกกำจัด ประเทศชาติยากจน ไม่มีแม้แต่อาหาร เพราะเส้นทางเข้าเมืองพนมเปญถูกขวางด้วยกับระเบิด ประชาชนในเมืองถูกขับตอนออกไปสู่ชนบท เพื่อไปดำเนินการสร้างพืชผลการเกษตรแบบนารวม และอีกเหตุผลที่ใช้อ้างกับประชาชนที่กำลังอพยพ เดินออกสู่นอกเมืองก็คือ เพื่อเป็นการหลบการทิ้งระเบิดของอเมริกา ที่ยังให้การสนับสนุนผู้นำเก่า เพียงสองเหตุผลนี้เท่านั้นทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ เชื่อในคำพูดของผู้นำคนใหม่จอมปลอม และได้พากันระเหตุระเหิน เดินจูงลูกหลานออกจากเมือง โดยหารู้ไหมว่ากำลังเดินทางไปสู่ความตาย ผู้ที่ต่อต้านและมีความเห็นต่าง จะถูกจับกุมด้วยความรุนแรงเฉียบพลัน ไว้ที่คุกที่ชื่อโตนสเลง คุกโตนสเลง เป็นสถานที่ที่ใครก็ตามที่เห็นแย้ง หรือมีความคิดต่างจากผู้นำก็จะถูกส่งเข้าไปในคุก ซึ่งดัดแปลงมาจากโรงเรียนมัธยมพนมเปญ รั้วลวดหนามถูกนำมาขึงไปตามความยาวกำแพง ชั้นบนสุดปล่อยกระแสไฟฟ้าแรงสูง เหนือขดลวดหนาม รั้วโรงเรียนจึงเปลี่ยนเป็นกำแพงคุกทันที ห้องเรียนให้ความรู้ได้ถูกดัดแปลงเป็นห้องขัง ที่สร้างจากอิฐแดง ก่อด้วยปูนแบบหยาบๆ และห้องขังมืดที่มีเพียงช่องให้อาหารขนาดพอที่จะลอดส่งมือถึงกันได้เท่านั้น โตนสเลงคือประตูนรกด่านแรกก่อนที่จะส่งเข้าสู่ทุ่งสังหาร ชนชั้นปัญญาชนที่ดูปกครองยาก จะถูกทยอยเดินผ่านประตูคุกนี้ทุกวัน หมอ ครู ทนายความ เชื้อพระวงศ์ นายทุน นักวิชาการ ทหารตำรวจที่เห็นต่าง นักการเมือง หรือแม้กระทั่งใครก็ตาม ที่มีฝ่ามือที่อ่อนนุ่ม หรือใส่แว่นตา ที่ดูเป็นคนมีความรู้ จะถูกจับกุมส่งเข้าคุกนรกแห่งนี้ โดยไม่ต้องสอบสวน ทุกคนถูกจับด้วยข้อหาเป็นกาฝากสังคม และต้องถูกกำจัดทิ้ง ตามแนวคิดของผู้นำเขมร คุกตวลสเลง ไม่ได้เป็นคุกที่คุมขังคนทั้งหมดเพื่อที่จะส่งไปตายที่ทุ่งสังหาร แต่คนที่ให้ความร่วมมือ เมื่อถูกขังในคุกนี้ จะถูกส่งไปทำนา สร้างพืชผลทางการเกษตรให้เพิ่มขึ้นให้ได้สามเท่าตัว คนที่ต่อต้านไม่เห็นด้วยกับแนวคิดใหม่ จะถูกจับกุมด้วยข้อหาเป็นภัยต่อผู้นำทันที และต้องกำจัดทิ้ง ตามคำพูดของผู้นำเขมรแดงที่พูด ที่พูดปลุกใจเสมอ ในที่ประชุมสมัชชาอังกาว่า ข้าผู้บริสุทธิ์หลายคน ดีกว่าปล่อยให้คนผิดหลุดรอดไปได้คนเดียว คุกนี้เกือบทั้งหมด จะเป็นนักโทษชนชั้นปัญญาชน ซึ่งเป็นชนชั้นที่นายพลพตรังเกียจเอาอย่างมาก เพราะถือว่าเป็นชนชั้นที่เอาเปรียบสังคม การดูแลนักโทษในนี้ จึงบริหารภายใต้ความจงเกียรติจงชัง หมอ ครู นักวิชาการ นักกฎหมาย ล้วนเข้ามาทุกข์ทรมานในที่นี้ทั้งสิ้น อาคารแรกกับอาคารที่สอง เป็นที่ขังรวมไว้รอการคัดแยก ส่วนอาคารที่สามเป็นอาคารที่รองรับจากอาคารแรกกับอาคารที่สองที่คัดแยกแล้ว และเริ่มการทรมานด้วยเหตุผลต่างๆนานา เท่าที่จะหามาใช้กับนักโทษได้ อาคารสามเป็นอาคารที่ใช้ทรมานนักโทษอยู่ และอยู่ลึกถัดเข้าไปอีก ดูภายนอกก็เป็นอาคารสาธารณะที่ใช้งานทั่วไปปกติ แต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็จะมีลวดหนามปิดกั้นช่องทางไว้หมด ไม่ให้ออกไปนอกอาคารนี้ได้ ไล่ลงมาตั้งแต่ช่องทางเดินบนชั้นที่สามลงมาจนถึงทางเดินขึ้นบันไดอาคารที่ด้านหน้า วงกบประตูหน้าต่าง ถูกถอดออกมาวางทิ้งไว้กลางสนาม ทดแทนด้วยวงกบเหล็ก ที่มีเหล็กกลมขนาด สิบสองมิลลิเมตร ใส่เป็นลูกกรงคุกแทน อาคารที่เป็นห้องเรียน ผนังกระดานดำและผนังท้ายห้องเรียน จะถูกตัดเจาะ ขนาดพอให้ผู้คุมเดินทะลุได้ตลอด จากห้องแรก ที่หัวอาคาร ไปยังห้องปลายสุด ที่อยู่อีกฝั่งของอาคารห้องเรียนรวมปกติถูกดัดแปลงเป็นคุก ซอยขังแยก เพื่อลดการก่อความไม่สงบและการตื่นกลัวจากการทรมานเพื่อนักโทษด้วยกัน หนึ่งห้องเรียน จะทำคุกซอยได้ประมาณสิบห้อง แต่ละห้อง มีขนาดกว้างหนึ่งเมตร ลึกสองเมตร กำแพงคุกซอย ที่สร้างอย่างเร่งรีบ ก่อด้วยอิฐปูนผสมกับเหล็กเชื่อม ความสูงพอท่วมหัวคน พอเป็นที่บังตาได้เท่านั้น และไร้ซึ่งประตูปิดกั้น ท่านผู้ชมลองพิจารณาขนาดห้องขัง ที่ต้องมีนักโทษแออัดกันอยู่ในพื้นที่เล็กๆแบบในรูป เป็นห้องห้องละสี่คน ดูคับแคบมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณได้รู้ว่า ในซอกขนาดหนึ่งคูณสองเมตรนั้น ซึ่งถ้านอนตามความยาว อาจนอนได้เพียงสองคน ส่วนที่เหลืออีกสองคน ต้องยืน หรือไม่ก็สลับกันนั่งหลับ เพื่อได้สลับกันพักผ่อนบ้าง ตวลสเลง คุกที่สร้างอย่างเร่งรีบแต่การทำประวัตินักโทษนั้นกลับมีความละเอียดสูง คุกตวลสเลงยังมีคุกมืด ที่ผนังคุก เป็นฝาไม้ที่มีช่องสี่เหลี่ยมเล็กพอมือสอดลอดส่งอาหารได้ อันนี้คือคุกมืด ส่วนคุกมืด เป็นที่คุมขังนักโทษ ที่ผู้คุมเหม็นขี้หน้า และต้องทรมานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเหมือนเดิมที่แต่ละห้องที่มีคนอัดอยู่ในห้องละสี่คน ก็มีนักโทษที่พยายามหลบหนี แต่ก็ไม่สามารถรอดสายตาผู้คุม ที่รักษากฎอย่างเข้มงวด พอๆกับการรักษาชีวิตของตนเอง เตียงทรมานนักโทษ จะว่างลงทันทีที่จับคนหลบหนีนั้นมาได้ หลังจากนั้น การทรมานแบบเชือดไก่ให้ลิงดู ก็จะเกิดขึ้นต่อหน้านักโทษจำนวนมาก หรือไม่ก็เกิดกลางสนามหญ้า ให้คนบนอาคาร ได้เห็นแบบเต็มๆความรู้สึกแต่ก็ยังมีคุกที่สบายหน่อย ที่นั่งได้ทั้งวัน นั่นก็คือ คุกคือคา แต่ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ความจริงคุกคือคาเป็นคุกที่ทรมานสุดๆต้องนั่งอยู่แบบนั้นทั้งวันทั้งคืน พอผู้คุมมาพาไปสอบสวน แต่ละคนก็แทบยืนไม่เป็นเดินไม่เป็นเพราะเคยนั่งอยู่ในสภาพนั้นทั้งวันทั้งคืนแต่ละอย่างสรรหามาทรมานกันสุดๆคุกคือคาขนาดจะเท่าๆกับห้องขังซอยทั่วไปแต่มีแตกต่างกันตรงที่กำแพงของคุกคือคาไม่จำเป็นต้องทำให้พ้นหัวมากนักความสูงแค่ท่วมหัวคนนั่งที่นี่ก็เป็นคุกที่บริหารนักโทษด้วยความเกลียดชังแทบจะเรียกได้ว่าถ้าได้ตายไปเสียก่อนตั้งแต่วันแรกที่เดินเข้ามาคุกก็จะมีความสุขยิ่งกว่าที่จะเหลือชีวิตรอดและเดินผ่านประตูนี้เข้ามาอย่างมีลมหายใจที่นี่ไม่เพียงแต่การตายจากการทรมานเท่านั้นการติดเชื้อจากความสกปรกของสถานที่และอาหารล้วนแต่เร่งอัตราการตายก่อนที่จะส่งออกไปทุ่งสังหารได้อีกวิธีหนึ่งในส่วนเรื่องของพืชผลการเกษตรแบบนารวมของผู้ที่เห็นด้วยกับผู้นำท่านผู้นำมีแนวคิดว่าทุกอย่างต้องดีที่ศูนย์คือต้องเริ่มใหม่หมดทุกอย่างด้วยส่วนผสมที่เท่าๆกันในสังคมแบ่งปันเท่ากันแม้แต่เรื่องที่พักอาหารการกินก็ต้องอยู่เท่าเทียมกันแต่พลพตไม่เคยเอ่ยถึงในส่วนของคนที่ทำงานบริหารที่อยู่ในสมัชชาของตนการจัดระบบประเทศแบบแบ่งปันมันเริ่มต้นขึ้นข้ามคืนที่ยึดอำนาจได้คนเหมือนมดตัวเล็กๆอยู่ในสนามกว้างนั้นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มคนที่กำลังพลิกพื้นด้วยสองมือเปล่ากับเครื่องมือพื้นฐานแบบจอบเสียมเพื่อสร้างพื้นที่การเกษตรให้ได้มากเพื่อสร้างพื้นที่การเกษตรให้ได้มากขึ้นถึงสามเท่าเครื่องจักรใดๆที่เคยมีก็ไม่สามารถนำมาใช้งานได้ทั้งนี้เป็นไปตามนโยบายดีที่ศูนย์ของผู้นำและประหยัดน้ำมันที่หายากในสภาพเศรษฐกิจที่เลวร้ายในเวลานั้นความเหนื่อยยากทุกข์ยากสองมือเปล่าที่ไม่เคยได้จับจอบเสียมไม่เคยจับเครื่องมือการเกษตร สมองที่ไม่เคยคิดเรื่องปลูกพืชใดๆกลับต้องเร่งผลิตนารวม ให้ได้มากถึงสามเท่า ภายใต้การควบคุมของผู้คุม ซึ่งต้องดูแลกันอย่างเข้มงวด เพื่อรักษาชีวิตของตนเองไว้เช่นกัน หากยอดการผลิตไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายที่สมัชชาสั่งการไว้ มันก็ย่อมหมายถึงชีวิตของผู้คุมคนนั้นในทันที คนที่อายุแตะเลขสามน่าจะเคยได้เห็นเครื่องมือการเกษตรอันนี้ นั่นก็คือที่ตำข้าวเปลือก เพื่อให้เป็นข้าวสาร หรือบางทีก็ตำข้าวสารให้เป็นแป้งนำไปผลิตอาหารอื่นๆต่อไป เราจะใช้แรงขาเหยียบไปที่กระเดื่องคาน กดให้มันต่ำลง แล้วปล่อยหัวที่มีน้ำหนักทำหน้าที่แทนสาก บดทุบวัสดุที่อยู่ในเบ้าครกที่รองรับ แต่ในรูปนารวม มันมีแบบนี้เป็นแถวยาวเหยียด และใช้แรงงานคนเท่านั้น มาผลิตข้าวให้ได้มากขึ้นเป็นสามเท่า ไม่รู้ว่าคานและกระเดื่อง หักและเปลี่ยนใหม่ไปกี่ตัว แต่ข้าวที่ผลิตได้จากนารวมนี้ แม้จะผลิตได้มากเพียงใด ประชาชนคนที่ผลิตมันมากับมือ ก็มีสิทธิ์ในนาข้าวนั้น เพียงแค่นำเศษข้าวมาต้มใส่เกลือกิน เพราะปริมาณข้าวที่ผลิตได้ทั้งหมดนั้น ถึงแม้จะจำนวนมากๆ แต่ต้องส่งไปแลกกับอาวุธที่ประเทศจีน คนที่ปลูกและเก็บเกี่ยวมันได้ จึงมีเพียงผลตอบแทน ด้วยข้าวต้มใส่เกลือ วันละหนึ่งชามเล็กๆ พร้อมกับปลาทอดหนึ่งชิ้น และกินได้แค่สองมื้อ ต่อหนึ่งวัน ถ้านึกภาพไม่ออก ก็ลองมองข้าวต้มกุ้ยที่ท่านผู้ชมชอบกินกันนั่นแหละครับ ลองไปสัมผัสได้นะครับ แต่มันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง ส่วนคนที่ให้ความร่วมมือกับอังกา ดูจะสบายที่ไม่ได้ติดคุกเท่านั้น แต่ความเป็นจริงแล้ว นั่นไม่ใช่เลย กลับต้องทำงานจนตายจริงๆ เวลาชีวิตในหนึ่งวัน เช้าหกนาฬิกา เป็นเวลาที่ต้องพร้อมด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่จะต้องทำงานในนารวม เที่ยงจะเป็นเวลาอาหารมื้อแรก และหลังจากนั้นต้องทำงานต่อไปเรื่อยๆ จนอาทิตย์หมดแสง ประมาณหกโมงเย็น เวลาอาหารเย็นจึงจะเริ่มขึ้น ซึ่งคุณภาพไม่ต่างจากมื้อเที่ยงที่ได้กินไป หมุนเวียนวนเวียนอยู่แบบนี้ สบายอิสระแต่ทางกาย แต่ความทุกข์แสนสาหัส ไม่ต่างจากคนที่อยู่ในคุกตวลสเลง ผู้ที่ตายจากการทำงานกลางแดดในนารวม ก็จะถูกฝังแบบง่ายๆ เป็นปุ๋ยในนานั่น ถ้าเกิดการเจ็บป่วย ก็จะไม่มีการรักษา เพราะหมอและเจ้าหน้าที่ที่ดูแลคนป่วย ก็ต่างถูกจองจำ หรือหมอที่ให้ความร่วมมือนั้น ก็ยืนถือจอบถือเสียม ไม่ต่างจากคนที่เพิ่งล้มตายไป ทุกชีวิตตกอยู่ในความเครียด แม้แต่ผู้คุมนักโทษเอง ก็ต้องไม่ปล่อยให้ยอดการผลิตลดลง หรือตกหายไปจากเป้าที่กำหนดของผู้นำ ใครก็ทำงานภายใต้ความกดดันจากความกลัวตาย ทุกคนมีความเครียด มีอยู่ทุกนาทีทุกพื้นที่ ความทุกข์ยากไม่มีอยู่แต่กำแพงคุก ทุ่งนาโล่งๆก็ทุกข์ไม่ได้แตกต่างกันเลย ในส่วนของผู้ที่ถูกคุมขังเพราะคิดต่าง เมื่อถูกส่งตัวเข้ามาในคุกตวลสเลง ซึ่งจะพบป้ายที่เขียนด้วยลายมือ ขนาดไม้อัด หนึ่งจุดสองคูณสองจุดสี่ เมตร ปักแสดงการให้สิทธิ์ของนักโทษ ไว้ข้างๆสนามโรงเรียน มีเนื้อหากฎเหล็ก สิบ ข้อ พึงปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ต้องตอบคำถามทุกคำถาม ห้ามเสแสร้งและปฏิเสธ สอง ห้ามโกหกและปฏิเสธ และห้ามเถียง สาม อย่างี่เง่าอย่าทำตัวโง่ เพราะคุณพยายามต่อต้านเรา สี่ เมื่อถูกถามต้องตอบทันที อย่าเสียเวลาคิด ห้า ห้ามพูดหรือแสดงความคิดเห็นที่ทำให้เกิดการต่อต้าน หก ระหว่างถูกลงโทษห้ามร้องไห้ ห้ามส่งเสียงดังแม้แต่น้อยนิด เจ็ด อยู่นิ่งๆ นั่งรอและคอยคำสั่ง เมื่อมีคำสั่งต้องทำในทันที ห้ามมีข้อสงสัย ห้ามมีข้อประท้วง แปด อย่าพยายามเสแสร้งซ่อนความรู้สึก เพื่อต่อต้านพวกเรา เก้า ถ้าไม่ทำตามระเบียบทุกข้อ จะโดนช็อตด้วยไฟฟ้า สิบ ถ้าฝ่าฝืนข้อใดข้อหนึ่ง จะถูกเฆี่ยนด้วยแส้สิบครั้ง หรือเลือกเอาจะถูกช็อตด้วยไฟฟ้าห้าครั้ง นั่นเป็นศักดิ์และสิทธิ์ของนักโทษ ที่จะต้องพึงรู้ และมีไว้ปฏิบัติ แต่กฎทั้งสิบข้อนั้น ไม่ได้น่ากลัว เท่ากับกฎข้อที่สิบเอ็ด ที่ไม่ได้ถูกเขียนไว้ เป็นกฎที่มองตาก็รู้กัน นั่นก็คือ ข้อหาเหม็นขี้หน้า ขัดหูขัดตาผู้คุม กฎที่ไม่ได้เขียนไว้ในกระดาน จะถูกนำมาใช้ทันที และได้ผลเสมอ ทำให้ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะคิดที่จะฝ่าฝืน ไม่มีอิสระแม้เพียงน้อยนิด การเข้าห้องน้ำก็จะต้องขออนุญาตแบบตอนเรียนประถม คุกแห่งนี้แม้แต่เด็กเล็กๆ ก็ไม่สามารถหลุดรอดออกไปได้ ด้วยการตัดสินใจถอนหญ้า ต้องลึกถึงรากถึงโคน เพื่อตัดปัญหาที่จะตามมาในภายหน้า ถ้าถามผู้คนถึงภาพเหตุการณ์ในครั้งนั้น ก็มีภาพของเด็กๆ ที่ถูกจับมาพร้อมกับพ่อและแม่ เศษซากเสื้อผ้าเก่าๆของเด็กเล็กๆ นั่นหมายถึงว่าตัวได้ตายจากไปแล้ว คงเหลือแต่เศษเสื้อวางไว้ หรือแม้แต่ภาพนายทหารเรือ ก็ตกเป็นนักโทษในเรือนจำเช่นนี้ ไม่ต่างจากเชื้อพระวงศ์ที่ตกในชะตากรรมเดียวกัน ไม่เพียงแต่นักโทษเท่านั้น ที่เกิดความเครียด แม้แต่ผู้คุมเองก็เครียด ทุกพื้นที่ ทั้งในคุก นอกคุก มีความตายอยู่ใกล้ๆกันทุกคน เพราะถ้าหากมีคนหลบหนีไปจากบัญชีชีวิตได้ มันหมายถึง ลมหายใจของผู้คุมคนนั้นเช่นกัน การลงโทษแบบไม่ได้มีเขียนไว้อยู่ในกฎของที่นี่ จึงรุนแรง และเป็นการลงโทษแบบเชือดไก่ให้ลิงดู แม้แต่การจับหัวนักโทษกดลงตุ่มน้ำที่จะแสนวิตถาวร ตุ่มสามใบนี้เป็นของที่ใช้งานจริงในช่วงเวลานั้น และเสาไม้หน้าแปดนิ้ว พร้อมคานพาดข้างบน ก็เป็นของที่ใช้งานจริงที่ใช้ในการทรมานนักโทษ ที่ต้องการให้คนอื่น เห็นแบบเต็มๆลูกตา เต็มความรู้สึก แน่นอน หลายชีวิตไม่ได้กลับขึ้นเรือนนักโทษ และอีกหลายชีวิต หมดลมหายใจ ขาเชือกที่มัดมืออยู่ที่กลางอากาศ ด้วยการจับนักโทษมัดมือไปข้างหลัง จากนั้นใช้เชือกผูก ดึงขึ้นไปตามความสูง ก่อนปล่อยหย่อนลง เพื่อหมุนตัวนักโทษ ให้เอาหัวกดลงไปในตุ่มน้ำได้สะดวก แต่มันช่างทรมานแสนสาหัส ของคนที่ถูกกระทำแน่นอน นักโทษขาดอากาศหายใจ เหมือนชีวิตไม่มีราคาใดๆเลย เป็นเหมือนคำที่เคยกล่าวไว้ ตายเสียตั้งแต่วันแรก ก่อนรอดเข้ามาในนี้ยังดีเสียกว่า เดินผ่านเข้ามาประตูยังมีลมหายใจ โปรดติดตามตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้ครับ RRL TV ขอกราบลาท่านผู้ชมในค่ำคืนนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ